คือรถคันนี้เขาฝ่าฝืนซึ่งทางตรงนี้มันรู้กันอยู่แล้วว่าห้ามรถใหญ่อะ
อือฮึ
ใช้เส้นทางปรากฏว่าเนี่ยมันเป็นรถสิบล้อบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์คุณผู้ชมดูนะตอนเขาจะขึ้นสะพานคือขึ้นไม่ไหว
ครับ ครับ
สุดท้ายพอขึ้นไม่ไหวมันก็ไหลลงมาแล้วรถสีขาวคันนั้นนะคะคือเขาต้องรีบถอยหลังเลยนะเพราะว่ารถสิบล้อมันไหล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 ลงมาเกือบจะทับอะค่ะ
อันนี้ภาพอาจจะไกลหน่อยนะฮะแต่เดี๋ยวต้องไปดูภาพความเสียหายกันนะครับ
เออ ค่ะเนี่ยค่ะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานนะคะกล้องวงจรปิดเนี่ยพอเห็นภาพที่วงแดงๆอยู่เห็นอยู่ไกลๆแล้วก็มีเอ่อมีธงเนี่ยบังอยู่เนี่ยนะคะ
แม่งโคตร ชั่วเลย
ครับนี่ฮะเห็นแล้วฮะจังหวะนี้
เออนี่นี่นี่มาละโอ้โห จุดเกิดเหตุตรงนี้ค่ะอยู่ตรงริมถนนสายสุขาภิบาลหกที่ตำบลบางพลีใหญ่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการรถสิบล้อที่บรรทุกบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์คันนี้เขาวิ่งไปตามทางนะพอไปถึงสะพานข้ามคลองสำโรงเนี่ยจู่ๆขึ้นไม่ไหวอะค่ะแล้วรถเนี่ยมันก็ไหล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 ถอยหลังลงมาเก๋งขาวที่ตามอยู่ข้างหลังเนี่ยนะก็ต้องถอยหนีอะค่ะด้วยความตกใจแล้วนี่ดูสภาพสิคะ รถเนี้ยมันไหลไปตกข้างทางตรงนี้มันเป็นรั้วข้างทางอะค่ะเป็นรั้วสังกะสีกั้นเอาไว้แล้วเสาไฟก็หักสองต้นนี่เสาไฟส่องสว่างหักอีกต้นหนึ่งห้องน้ำของชาวบ้านก็พังเสียหายค่ะ
ครับ
ทีนี้ตำรวจกับเจ้าหน้าที่การไฟฟ้านครหลวงบางพลีเนี่ยนะก็ไปตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุพอมันมันถอยลงมาแล้วมันเกิดอุบัติเหตุไปชนแล้วมันก็พลิกล้มอยู่แบบนี้เนี่ยนะคะก็เลยต้องเคลื่อนย้ายรถสิบล้อแล้วก็แก้ไขเรื่องไฟฟ้าขัดข้องคุณคิดดูสิพอเสาไฟมันหักเนี่ยไฟดับนานเป็นสี่ชั่วโมงเลยนะหลังจากนั้นถึงจะเปิดเส้นทางถึงจะจ่ายไฟได้แล้วเมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นสภาพห้องน้ำของชาวบ้านที่พังเสียหายใช่ไหมคะเจ้าของบ้านพักเขาบอกว่าเหตุการณ์แบบนี้ เกิดขึ้นบ่อยเลยมาจากความมักง่ายของคนขับรถบรรทุกฝ่าฝืนข้อห้ามคือเขาบอกไว้ชัดเจนแล้วนะว่าห้ามรถบรรทุกเนี่ยเข้ามาใช้เส้นทางเพราะว่าตรงนี้มันเป็นเขตชุมชนแล้วถนนก็แคบด้วยสะพานมันก็มีความลาดชันแล้วรถบรรทุกหนักๆเนี่ยอย่างรถบรรทุกคันนี้บรรทุกตู้คอนเทนเนอร์มาค่ะขึ้นสะพานตรงนี้ไม่ไหวหรอกมันก็ไหลลงมาแล้วก็ชนบ้านพักบ่อยครั้งที่ทำให้คนที่ได้รับผลกระทบเนี่ยชาวบ้านเนี่ยเขาเดือดร้อนทีนี้อยากให้ตำรวจเนี่ยกวดขันคนที่ฝ่าฝืนเอารถบรรทุกหนักมาใช้เส้นทางอย่างจริงจังสักทีตำรวจสภ.บางพลีก็บอกนะคะบอกว่าหลังจากเกิดเหตุเนี่ยนะตัวคนขับรถบรรทุกน่ะเขาก็กลัวความผิดแหละตอนที่เกิดเหตุเนี่ย เขาก็ตกใจด้วยแล้วก็ดึงกุญแจรถออกแล้วเหมือนกับก็ทำทีแบบยืนอยู่สักพักนึงอ่ะอาศัยจังหวะนะช่วงนั้นน่ะหลบหนีไปแล้วกล้องวงจรปิดอ่ะก็จับภาพคนขับรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์คันนี้ได้ด้วยดังนั้นเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยนะคะก็จะต้องไปตามหาตัวเพราะว่าเป็นผู้ชายใส่เสื้อเชิ้ตสีน้ำเงินเหมือนกับทำทีเป็นเดินคุยโทรศัพท์อยู่ข้างทางอ่ะแล้วก็เร่งเดินหนีไปเลยอะค่ะทีนี้นี่นี่นี่เห็นไหมคะที่ลูกศรชี้อยู่เดี๋ยวตำรวจจะไปตามตัวต่อนะคะผู้ชายที่ขับรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์แล้วก็สร้างความเสียหายแบบนี้ก็ต้องนำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
ครับ อ่ะ